นี่ดริปเย็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ด้วย ประสบการณ์ใหม่ๆมาก
คือเราสามารถมาชิมกาแฟดังกว่า ยี่สิบ ร้านทั่วประเทศไทยได้ที่เดียวในใจกลางเมืองได้เลยนะทุกคน
มาลองกินกาแฟดริปแก้วละ หกสิบ บาท ร้านนี้เลย กาแฟดริปแก้วละ หกสิบ บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็นเมล็ดสดสามตัวนี้ค่ะ
อืม
ก็จะมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มค่ะ
อยากได้เป็นแบบ floral floral อะครับ
อันนี้จะออกคล้ายๆชานิดนึงค่ะ ออกจัสมินค่ะ หอมมะลิค่ะ
เอาเป็นตัวนี้เลยครับ
ได้ค่ะ
เอาเป็นเย็นครับ แก้วละ หกสิบ บาท งง เฮ้ยข้างในเขามีที่นั่งด้วย เข้าไปดูเลย อ๋อ ก็คือทำตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ
เขามีเครื่องบดในตัวเลยก็คือเป็นบดในนี้ได้เลย ของ X Boom นะ เคยเห็นมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยกินเลยบดเสร็จแล้วไวมาก อ๋อเขาบดเสร็จแล้วก็ไปดริปต่อเลย มาแล้วโคตรเจ๋ง ประสบการณ์ใหม่ๆ มาก เราไม่ต้องรอแบบพนักงานดริปหรือน้องๆดริปแล้วนะ เพราะว่าเครื่องเนี้ยเขาดริปให้เลย แล้วเขามีสูตรแบบว่า ratio เป๊ะๆเลยนะ เจ๋งว่ะ อยากลอง หอม นี่ดริปเย็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ด้วย คือร้านเขาจะเป็นแนวยาวนะทุกคน ก็จะมีที่นั่งนั่งทำงานก็ได้ มาลองชิมกาแฟของเขากัน Fleur and Fruit อืมอุ้ยหอมมาก หอม floral หอมกลิ่นมะลิเลยอะชัดเลยอะอุ้ยหอมจริง ไม่เคยกินที่มันแบบกลิ่นมะลิชัดแบบนี้นะ ถ้าใครชอบโทน floral floral นะ มาลองตามได้ Fleur and Fruit อืมแล้วแก้วละ หกสิบ บาท